สวัสดีครับ มาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin กันนะ เปิดปีใหม่มาเนี่ย Bitcoin ก็พุ่งร้อนแรงทีเดียวนะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ break high เดิมได้แล้วนะ ก็มา <coughs> ทดสอบที่ระดับใกล้ๆ 46,000 ดอลลาร์แล้วนะ สาเหตุที่ราคา Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาแรงในช่วงตั้งแต่ต้นปีนี้หนีไม่พ้นครับว่ามันน่าจะมาจากการแรงเก็งกำไรที่กระแสของ Bitcoin ETF เนี่ย อาจจะมีการอนุมัติภายในสัปดาห์แรกของปีนี้แล้วแหละ ตอนนี้ก็มีกระแสว่าไม่วันอังคารก็วันพุธ deadline ก็ประมาณ deadline จริงๆแล้วจะเป็นวันที่ 10 มกราคมแต่กระแสเนี่ยน่าจะมีการอนุมัตินะครับ <coughs> ก่อนหน้านั้นอีกแล้วก็ค่อยประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 10 มกราคมอีกทีหนึ่งทำให้ Bitcoin เนี่ยก็คือมีแรงเก็งกำไรเข้ามาที่ค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะ ทีนี้เรามาดูกราฟกันนะสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ในที่เป็น Time Frame Day เนอะก็เป้าหมายระยะสั้นที่สุดเนี่ยก็ยังมองว่าที่ระดับประมาณ 48,000 นะ ก็มันจะเป็นยอด high เดิมของ <coughs> ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายมีนาของปี 22 ก็เรียกว่าหลายปีมาแล้วแหละ มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบตรงนี้ได้ <coughs> นะครับ คราวนี้ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก่อนที่จะมีข่าวของการอนุมัติ Bitcoin ETF นี่ก็คาดว่าน่าจะอนุมัติแหละนะรูปการคือมาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยคาดว่า Bitcoin น่าจะขึ้นไหวเป็นลักษณะของ Sideway up ไปก่อน อาจจะขึ้นแรงวันนี้แล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆไปสักพักหนึ่งนะแล้วก็ถ้ามีการอนุมัติตัว ETF เนี่ยก็น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่คิดว่าจะไปได้ไกลมากแล้วก็อาจจะทะลุ48,000ไปได้นิดนึงเต็มที่ก็อาจจะ 50,000 ดูจาก RSI ตอนนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมามันย่อแล้วก็ sideway ไปสักพักเนี่ยทำให้ ตอนนี้ก็ลงมาไม่ได้ overbought มากก็กำลังจะปรับกลับขึ้นไปนะ ดูแล้วเนี่ย RSI คือ <coughs> มี room จะไปได้อีกนะ ถ้าเราเกิดเทียบกับยอดที่เคยเกิดขึ้นอะไรนี้ก็ถ้า RSI เริ่มไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ก็ต้องระวังนะ แต่ว่าดูแล้วมันมี room ที่จะไปได้นะ กลยุทธ์นะ ถ้าเกิดทะลุ 48,000 ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ย คนที่มีของอยู่ล่างๆเนี่ย คือเรียกว่าเทรดมันซื้อมาสักพักแล้วเนี่ย มีกำไรแล้วก็อาจจะ <coughs> ขายทำกำไรไปบ้างก็ได้นะ คิดว่าไม่น่าจะไปได้ไกลมาก ก็เต็มที่แล้วก็น่าจะประมาณ 50,000 เพราะว่าถ้าเกิดจะไปต่อเนี่ยนะ คือมันจะไปถึงตรงนี้เนี่ย คือมันเป็น high เดิมเลยคือ 68,000 ไปเลยเนี่ย ท่านดูจากเฟโบนัชชีนะ มันคงไม่FOMO ขนาดนั้น แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin รับข่าวกับตัว ETF เนี่ยมาเยอะแล้วก็มันน่าจะเป็นเวลาที่พักฐานเราบ้างแล้วแหละนะ น่าจะได้เวลาของเขาบ้างแล้วนะ คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็ย้ำอีกทีนะว่าถ้าสมมติมีการปรับตัวลงนะสมมติเราคร่าวๆแล้วกันว่า เขาไปถึงประมาณ 48,000 แล้วกันนะ แนวรับแรกเนี่ยก็อาจจะประมาณ 40,440 ถ้าลงมาจริงถ้าจะให้ครบตามสูตรของ wave นะแล้วก็ไฟโบนัชชีรวมกันเนี่ยคือมันก็ลงเต็มที่ได้ถึงนะ 31,700 ดอลลาร์นะครับหรือจะถ้าจะดู EMA 200 นี่ก็ประมาณ 33,600 ดอลลาร์ตรงนี้นะแต่ลงมาก็เป็นมองเป็นโอกาสซื้อ นะเรามาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าน่าจะลงได้ระดับไหนคิดว่าตลาดน่าจะมีการย่อบ้างนะการย่อลงมาในระดับที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะทำให้ราคา Bitcoin นะก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับก็เลยสรุปนะช่วงนี้นะก็เก็งกำไรไปก่อนได้นะแล้วก็ถ้าเกิดมีข่าวออกก็เตรียมตัวอาจจะมีแรงขาย sell on fact เกิดขึ้นก็อาจจะมีการทยอย ขายทั้งกำไรไปได้บ้างแล้วก็ลองมารับใหม่อีกรอบก็ได้ยังไม่ถึงกับตกรถหรอกนะ ดูแล้ว BTC ก็คือปีนี้ยังไงก็เป็นปีที่ดีแน่นอน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ค่อนข้างแรงในช่วงนี้ผ่านมากันก็เดี๋ยวไปดู Solana นะครับ สำหรับ Solana ก็ เรียกว่าอันนี้ก็มาแรงทีเดียวนะแนวโน้มนี่คือมัน bullish มากอะนะ ตอนนี้ก็แนวต้านเดิมตรง126เนี่ยน่าจะขึ้นไป test ก่อนนะยังมองว่าเป้ารอบนี้นะ ก็น่าจะขึ้นตาม Bitcoin แหละเป้านี้ก็จะไปถึงตรง143หรือใกล้เคียง แต่ถ้าราคาย่อลงมาเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่มีโอกาสที่จะ เข้าซื้อได้แบบระยะยาวเหมือนกันนะเพราะว่าพื้นฐานอะไรมันก็รองรับอยู่แล้วนะเบื้องต้นระยะสั้นเนี่ยลองดูแล้วกันแถว96ดอลนะครับ ไม่หลุดเนี่ยก็ยังไปต่อได้ นะ ดูแล้วยังไงก็ Solana ช่วงนี้เก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนนะเพราะ upside มันก็ไม่ได้เยอะมากแล้ว นะลองมาแล้วก็ทยอยซื้อได้นะครับ เดี๋ยวไปดู AVAX ก็เป็นตัวเหรียญ layer หนึ่งที่ ก็มาแรงเหมือนกันนะครับ สำหรับ Avalanche นะครับ AVAX ก็จะคล้ายๆกับ Solana นะก็เป็น ลบก่อน สำหรับ AVAX ก็แนวโน้มก็คือฟื้นตัวแล้วก็เป็นเหรียญที่สร้าง return ได้ดีในรอบที่ผ่านมาเลยนะหลังจากที่ เขามีการเบรกแนวต้านสำคัญนะตรง30ดอลลงไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับอย่างนี้แล้วก็ภาพก็เป็นเกิด Golden Cross แล้วนะดูแล้วก็ ระยะสั้นลองดูรับตรงนี้นะตรง37 37ดอลลาร์ตรงนี้ อย่างนี้ นะ ถ้าไม่ทำโลตรงนี้นะก็น่าจะไปต่อได้แล้วก็น่าจะไป ดูไฮเดิมก่อนตรง50นะถ้าลงมาแถวประมาณ30อีกรอบเนี่ยก็ไม่หลุดนะก็ซื้อได้นะครับ สำหรับ AVAX ก็เป็นอะไรที่น่าจะ หนึ่งใน list ที่น่าสนใจนะเพราะว่าก็เข้าสู่ การที่ทำเรื่องของ RWA หรือว่า Real World Asset นั่นเอง ที่เราดู layer 1แล้วเราไปดู layer 2บ้างนะ ก็เรียกว่ามาแรงคู่กันเลยสำหรับ Arbitrum นะครับ Arbitrum หรือ ARB นะ ARB เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขากำลังขึ้นไปทดสอบจะถึง high เก่าแล้วนะ ก็คือที่ 1.81 ดอลลาร์ตรงนี้นะ นี่คือ test นะ ก็ยังมองว่า อันนี้ก็ overbought สุดๆแล้วนะสำหรับ Arbitrum นะ คิดว่าชนรอบแรกอาจจะยังไม่ผ่านนะ เป้ามันคือมันสั้นมากนะ ตรงนี้ครับ น่าจะชน 1.811 ตรงนี้ high เดิมนะแล้วก็น่าจะมีการย่อ น่าจะย่อลง นะ เพื่อทำแบบเป็น cup and handle อย่างเงี้ยนะครับ การย่อลงมาเนี่ย ก็อาจจะถ้าลงแบบสวยๆผมว่าลงมาประมาณแถว 1.40 ตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ เนี่ยก็ใกล้จะเกิด Golden Cross อีกแล้วนะ ก็จะปรับตัวเป็น ภาพขาขึ้นในแนวโน้มใหญ่ นะครับARB นะครับ ก็ลองดูนะ ผมว่าระยะสั้นคงติดนะแต่ตรงนี้แล้วก็รอจังหวะย่อมาแล้วค่อยเข้ามาอีกรอบคิดว่า ยังไม่อาจจะยังไม่ทะลุเลยถ้าทะลุนะ ถ้าสมมติเข้าไปเนาะก็จะไปตรงนี้เลยนะ ก็ 2.47 ตรงนี้ แต่คิดว่าดูแล้วคงทำ cup and handle มากกว่านะครับ มาดู OP กัน ก็เป็น layer 2เหมือนเป็น layer 2เหมือนกันนี่ OP เขาก็ทำ high ไปก่อนหน้าแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ก็โอเคมี Golden Cross แล้วนะครับ ตรงนี้ OP อาจจะวิงเวียงนิดนึงนะ ลองดูตรงแถวนี้แล้วกัน 3.30 นะ ที่มันเป็น high เก่าเขา ถ้ามีย่อลงมาก็ไม่น่าหลุดนะ ดูแล้ว คงน่าจะไปต่อได้ ลองดูเฟโบนัชชีนะ เพราะว่าเป้ารอบเนี่ยของ OP นะ 4.740 ตรงนี้ มีสิทธิ์ชนนะ ดู RSI ยังพอไปได้ ยังยก low นะ ยังยก low ทำ high อยู่นะ OP ก็หนึ่งอีกตัวที่ผมว่าน่าจะเล่นได้ในช่วงนี้ มันเหมือนมีแรงซื้อเข้ามาแบบ ค่อนข้างเยอะนะ น่าจะเป็นกระแสของพวก L2 นะที่ยังแรงอยู่นะครับ <coughs> เรามาดูตัวที่ มีในห้องเขาถามกันเหมือนกัน แล้วก็มี อาจจะเป็นต้นน้ำก็ได้นะ เป็นต้นทางของขาขึ้นก็ได้สำหรับ ICP หรือว่า Internet Computer นะครับ เรียกว่าก็ขึ้นมาแรงเลยช่วงประมาณแบบจุดปีใหม่นะ ก็คือมีการ break high เดิมนะครับ break high โอ้คือหลายเบรกเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นไปมีย่อลงมา retest แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่อได้นะฮะ นี่ก็เกิด Golden Cross แล้วนะครับ คือ ICP เนี่ยมันลงมาเยอะมากนะครับ คือถ้าเกิดแนวโน้มมันกลับ มาไปขาขึ้นได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้าง return ได้ค่อนข้างเยอะ แต่ต้องไปดูพื้นฐานประกอบด้วยนะว่า พื้นฐานเขา รองรับหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ ICP เนี่ย ระยะสั้นในภาพดูดีนะก็พยายามอย่าให้มันหลุดตรง 9.830 นะ ก็ดูแล้วก็น่าจะยัง ไปต่อได้นะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องพื้นฐานมาฝากกัน แล้วก็ ภาพใหญ่นะ เกิด Golden Cross แล้วนะ กับตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นเหรียญ Filecoin หรือ FIL นะครับ จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเหรียญที่จริงๆแล้วก็ ส่วนตัวเก็งไว้แต่รอบก่อนหน้าแต่ว่าก็ ยังไม่ คือเหรียญในกลุ่มอินเทอร์เน็ต 3.0 เนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องกลับมารื้อฟื้นกันใหม่นะว่ามันมีสิทธิ์จะเป็นเทรนด์ได้ไหมนะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางกราฟเทคนิคของ FIL เนี่ย ก็ดูค่อนข้างโอเคนะ มีการเบรก เส้นขากดตรงนี้นะ แล้วก็เส้น Golden Cross ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าย่อลงมา แถวๆนี้นะครับ 6.590 นะประมาณว่าย่อลงมาแล้วก็ไม่หลุดลงตรงเส้นขากดเนี่ย ก็น่าจะเข้าไปเก็บนะ แล้วก็ น่าจะไปต่อได้อีกนะเราดูไฟโบนัชชี ต้านต่อไปนะครับก็ 9.405 ตรงนี้นะสำหรับ Filecoin นะต้องดูพื้นฐานประกอบด้วยแหละนะ คือมันก็เป็นต้นรอบแหละ ถ้าจะมองเป็นเรื่องของกราฟนะ เพราะมันก็คือแบบเนี่ยมันลงมาเยอะมาก ทาง ICPO เนี่ยครับคือมันลงมาเยอะจริงๆอ่ะนะฮะ คือถ้าเกิดมันเป็นต้นทางได้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ต้นทางของรอบขาขึ้นนะ ก็อะไรก็ลองมาทำการบ้านดูนะครับ ก็สำหรับนี้เป็นกลยุทธ์ของตลาดคริปโตนะครับ ในช่วง สัปดาห์แรกนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็ยังคิดว่าตลาดมีแรงเก็งกำไรนะ ให้สามารถพอเทรดได้นะ ก็เอาคอยอะไรก็ ตัวเด่นๆ ก็เลือกไว้แล้วกันนะ แล้วก็ถ้าเกิด Bitcoin ETF ประกาศเป็นทางการเมื่อไหร่นะ ก็เตรียมตัวระวังนะ อาจจะมีการ sell on fact แล้วก็น่าจะมีเข้ารอบย่อแรงๆ สักรอบหนึ่งอะนะ เพื่อให้การขึ้นต่อเนี่ยมัน healthy มันมาดู healthy ขึ้น นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีกับการเทรดในช่วงสัปดาห์แรกของปีนี้นะ ก็ขอให้ทั้งปีนะครับ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม